สบายดีทางลาว สวัสดีทางไทยสุผู้สุคน สบายดีอยู่หม้องเก่า อยู่หม้องเก่า อยู่คือเก่า อยู่หม้องเก่าคือเก่าพี่น้อง อยู่เรือนคือเก่า อยู่ไร่อยู่นาคือเก่า เรือนนาเรือนนาตาลีอยู่นาพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่เว้าหยังหลายอย่าห่างสิพาไปหมก อ่า บ่แม่นบ่แม่น เออ หมกปลาแดกก็แม่น หมกปลาแดก เพราะว่าเห็นปลาแดกตอนใหญ่คือสิแซ่บพี่น้อง สิเอาใบตองกล้วยแล้วไปหมกปลาแดก ปิ้งปลาแดก แล้วก็ลวกผักนำที่เขาเจ้าเอาให้มื้อวานแล้ว <laughs> ไปกันเลยค่ะ แต่ว่าปลาแดกยังบ่ได้เตรียมใบตองพี่น้องเตรียมบ่ทันหม้อผดก่อนก็เลยอั่น เอาผักลงก่อน ผักกาด ลงไปเลย โอ้ยสิได้บ่หลายๆเด้อเมื่อวานเพิ่นให้เนาะพี่น้องผักอันนี้แซ่บๆได้ ผักอันนี้น่ะ ผักกาดนาผักหยังเว้าบ่เป็น นี่หน้าใบมันพี่น้อง ผักหยังก็กินโลดล่ะ เออเว้าบ่ผัก อันนี้ผักกาดซ้อมลวกเลย น้ำก็ส่ำนี้แหละพี่น้องใส่บ่หลายเผื่อว่าย่างหั้นย่างนี้แล้วจะมาเติมอันหลังก็ได้ ยังสิเข้าไปเก็บใบตองอยู่ เพิ่นโพดท่าอยู่นี่แหละ แล้วก็สิมาปรุงปลาแดกเขาสิจักสิหมก มาส่องเบิ่งผักก่อนคือว่างามขึ้นคุมื้อคุมื้อ ก็สิพาพี่น้องมาเอาใบตองกล้วยไปหมกปลานั่นแหละพี่น้องหมกปลาแดก หมกหรือปิ้ง บ่แม่นบ่แม่น ห่อแล้วก็ปิ้งบ่แม่นหมกดอกห่อแล้วก็ปิ้งเอา เอาใบเดียวก็พอแล้วเนาะเราห่อเอาซื่อๆ เอาใบนี้แหละ เอายอดมันบ่ เอาใบนี้ก็ได้ อื้อ โอ้ย อ้าว โอ้ย สามปีก็เป็นเลือดมีนะ อื้อ มุ่นเบิดเพื่อแล้ว ไม่ผักก็สุกแล้วล่ะพี่น้อง นาตาลีก็บ่ได้ใส่น้ำหลายก็สุกแล้วแหละ ก็สิปรุงอั่น อั่น เอาคางใบตองก่อน ลนใบตองให้มันเหี่ยวหั้นนะ ก็สิมาหมกปลา พู้น ได้ที่แล้ว โอเคแล้ว ต่อไปนั้นก็สิหมกปลาพี่น้อง ก็บ่ได้ใส่หยังหลาย โอ๊ย วินหัวนำอันผ้ากระตูนี่เดะ สิใส่แต่อันชูรสกับแป้งนัวแหละพี่น้อง โรยๆจักหน่อย แล้วเราก็สิมาก้อยแจ่วจ้ำเอาข้างนอกพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ แล้วก็ใส่หอมอัน หอมอัน ผักขะแยง ที่ ที่มาห่อเอาจั่งซี้แหละ ห่อยาวยาวเอาพี่น้อง โอ๊ย หม้อยังบ่ได้ปรุงนะยังผดอยู่หม้ออันนั้นยังค้างต่ออยู่ เรียบร้อย แต่แม่ก็สิปรุงหม้ออัน ลวกผัก โอ๊ย เด็กปิ้ง ปิ้งเลยตัวใหญ่ๆพี่น้อง โอ้ยลืม อันหอมอันนี้นะใส่เท่นหัว ใส่เท่นหัวบัว แล้วใกล้หน้าจะโค้งย่านหน้าจะโค้ง <laughs> จะคือลวกกุก ว้าวพี่น้องเอ้ยคันบ่เว้าก็บ่ม่วนคันบ่เว้าก็บ่ได้หัว นาตาลีเป็นคนมักตลก ม่วนๆนำกันเด้อ เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง กรอบๆได้ อืมแซ่บ ผักอันนี้แห้งแซ่บ นาตาลีปอกแล้วมาลวกนะแซ่บๆ ถ้ากินนำกันพี่น้องจะเผาอิ่มเด้อ กินแล้วจะไปไผไปมัน <laughs> กินแล้วจะไปไผไปมันมื้อแลงจะมาพ้อกันอีกคือเก่า เวทีนางก็อยู่ใต้ตาก็อดเอาเด้อ เฮ้ยอันนี้ซูนบ่ได้นะมันสิ มันสิอัน มันสิเพสิพังบ้านนี่ กินบ่เบิดผู้เดียวพี่น้องเอ้ย อุ่นเขานับกันนี่แหละ ปิ้งมะกอกใช้น้ำพอนั่งสิอัน สิปิ้งมะกอกแล้วก็ก้อยแจ่วพริกผงเฮ็ดคนละข้างจ้ำคนละข้าง บ่กล้าเว้าใกล้กล้องปากคือเว่อเวอ <laughs> ปากเว่อเวอคือปากลูกนกขาบ ปุดจุดจวดไปตาเซฟอ้ายอันใบตองนั่งกะลุอันตอกนั่งกะลุแล้วพี่น้อง กระซ่างมันชุนมันจะไม่ตองยันไปตองขาด อยู่หันมันกระชุกอยู่ดอกเพราะมันนั่นเป็นปลาแดกมันต้องสุกอยู่แล้ว มันเค็มมันสุกไวหั้นนะ ใบตองตอกขาดให้พี่น้องมัดมันไผ่ใหม่ ควรตรวจๆจะว่าสุกแล้วเนาะ หอมเลยได้ มะกอกกับพ่อมะกอกเอาลงไปให้มันสิระเบิดสิหน่วยตาหน้าตาลีบ่พี่น้อง เปิดเบิ่งก่อนอดบ่ได้มันหอม เอาพอด้วย <laughs> มาดมในมือโอ๊ยโพดโพ อืม จักหน่อยจักหน่อยจักหน้อย พรีมะกอกสุก มะกอกก็ใส่น้ำลังนั่นล่ะ ขึ้นไปขึ้นมาผอยากกินจังซี่พี่น้องเอ้ยก็นี่ละปากคนอยู่บ่เป็นพี่น้องคิดอยากอันนั้นอยากอันนี้อันนี้คิดอยากกินตอนปลาแดกปิ้งว่าซั่นซะเฮ็ดแจ่วอันอันเทพริก เฮาก็ใส่จานเนาะสุกแล้วเฮาก็เทพริกป่นชูรสแป้งนัวลงจ้ำมะกอกเข้ากันคือสิแซ่บคือกินจั่งซั้นน่ะพี่น้อง แล้วก็ปิ้งไก่ฮ้างเมื่อคืนนี้อันหนึ่งพี่น้อง ปิ้งไก่เหลือเมื่อคืนนี่ย่างแล้วลืม ว้ายบักกอกถ้าล้างรูดเบิดพี่น้องนี่นะ ล้างเอารูดแล้วมะกอกนะ นี่เพราะว่ามะกอกมะกอกทรงชิปกล้วยดิบจักหน่วยกล้วยตีบจักหวี กล้วยดีจักหองว้าเมื่อกี้น้องพี่น้องจักคน <laughs> ไผมีมูลนั่งอย่างโยอย่างแย่ว้ายอันแต่ข้าวดินเท่าน้อยตะกี้พี่น้อง ซะบัดฮ้อนแท้อีนะ เอาออกซะ สุกเลยพี่น้อง แล้วเอาออกมาเบิ่งก่อน โอ้เฮาก็สิเทลงจานนะมันจั่งสิกินได้ สุกแล้วล่ะ โอ้ยหอมขับบ้านหอมขับเมืองพี่น้อง อันอันเวทีนางแต่เก่าคือว่าบ่ตีงมื้อนี้คือตีงบ่ พู้นน่ะพู้ ปลาขาวตัวบักใหญ่แต่บ่ได้เป็นตาแซ่บพี่น้อง หอมห่วยๆอ่ะ ขออนุญาตพากมานี่ก่อน นางก็สิเฮ็ดอันบีมะกอกลงเลาะๆข้างนั่นล่ะ นี่แหละตามประสานางคิดนั่นแหละพี่น้องเมนูนางเองคิดเอง คิดเองบ้าๆบอๆเองนั่นล่ะเออว่าจั่งแหละหน่วยเดียวก็พอเนาะ ก็บ่ได้ยากดอก แล้วก็แจ่วพริกป่นลงลงนำหลังนี่ล่ะ แล้วก็สิจ้ำซุบเวอซุบเวอพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งเด้อ นี่ล่ะพี่น้องจ้ำเข้ากับกระตูมันนี่แหละ ปรุงลงค่านี้ได้พี่น้องอย่าว่ากันเด้อ เบิดนี่เลยโหยลงไปนี่ล่ะ แซ่บบ่แซ่บก็ท่าเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ จ้ำเป็นโตเลย อันนี้ก็ใหญ่ๆ ทำเสียมส่วน จักสิซีมแนวใดมันคือบ่เป็นตาซีมแท้บัดนี้ อืม <coughs> จั่งแม่นแซ่บ เราก็สิเพิ่มอัน อา นาทีไปปลายๆ เกือบฮอดสิบนาที ก็สิเพิ่มปลาแดกปรุงลงจักหน่อยพี่น้อง เอา เอาความนัวจักหน่อย เพราะอัน อันนี้เราล้างเบิดมันบ่อยากนัวปานใด ว้าย อือ ส่ำนี้แหละ รับประทานกันเลยพี่น้อง สุกแล้วพี่น้อง หน้าตาจะเป็นแบบนี้กับลวกผักเด้อมื้อนี้ กินอันปิ้งปลาแดกกับปิ้งไก่เหลือแต่คืนล่ะพี่น้อง ผักแซ่บๆนำกัน สบายดีเดือนที่สอง คือเสียงใหญ่เลย <laughs> คือเสียงใหญ่กว่าเก่าเด้ เอฟ ซี เพิ่นแซวๆได้ว่านาตาลีเพิ่นลืมปรับเสียงบ่ บ่ได้ บ่ได้ปรับ อ่า เสียงนาตาลีแบบนี้แต่ใดมาพี่น้อง จกเอาข้าวใส่ติ๊บน้อยก่อน ก็มีเสียงเพลง อั่น ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเปิดเพลงว่อนๆมาพี่น้อง ตามประสาเพลงเพิ่นหั้นล่ะ เปิดปากโทรโข่ง เปิดเพลง เปิดลำ เพิ่นประกาศอิหยังข่าวสารของเพิ่นนั่นล่ะ จ้ำเลย อืม เหนียวนุ่มๆเนื้อปลาแดก อืม เรือนใกล้ทาง เรือนใกล้ทาง เครื่องรถแรง อืม แต่แม่นแซ่บ อืม ผักลวก อืม แซ่บไป โอ๊ย ล้างยากเดะ แซ่บคักพี่น้อง ได้บ่หมกมื้อหน้าสิได้หาบ่หมกเอาเนาะ แซ่บแรง เบิดติ๊บนี้สิอิ่มอยู่บ่ ยัง ยังเอาอีกอยู่ จำแจ่วมะกอกไผว่าบ่แซ่บ มันแซ่บอยู่แล้วพี่น้อง อืม ตอนปลาแดก อืม หวานจ่วยๆ ยุบเอาเนื้อมัน เนื้อปลาแดก อืม แซ่บ อืม คักขนาด พากินแบบบ้านนอกบ้านนอกแซ่บ ในมะกอก <coughs> คิดอยากพี่น้อง คิดอยากก็เลยบ่ลุกปุบปับกินบาดเดียว แต่แม่นว่าแซ่บกินก็ได้ พู้ ผักนะ อืม แซ่บ <coughs> แซ่บนะ ยำไว้แล้วก็บ่ค่อยยำ กินไวแล้วก็บ่แซ่บพี่น้องต้องค่อยกิน อืม เนื้อปลาแดก อืม ลืมมาปิ้งไก่มึงดู คักปานใดแซ่บปานใด อืม แซ่บ มื้อหน้าหมกอีกเนาะ อืม อืม เจอมะกอกครับแซ่บแท้ จ้ำเต็มคำ อืม แซ่บแท้ๆ แจ่วมะกอกมันออกหวานออกเปรี้ยวหั้นนะจักหน่อย เข้ากับปลาแดกหั้นล่ะพี่น้องตัดกันเลย มันตัดกันหั้นนะ จั่งว่าแซ่บ พู้ อันหนังปลาแดกมันเป็น เป็นยาง อืม แซ่บแท้ๆพี่น้อง <laughs> มันข้าวเขียวห่าง อืม เนื้อเนื้อปลาแดกนะ เนื้อชีสมัน เข้ากันกับมะกอกขนาด ถ้าเราพักนางหมักนะ กล้องก็คือว่ามันมืดมืดเงียงจังเละอยู่นี่ เงียงเชะๆอยู่กล้องพี่น้องมันนี่คือเงียงบ่ อืม ความแซ่บความนัวบ่ได้ปราณีพ่อพี่น้อง ปิดกล้องแล้วจะไปลักกินผู้เดียวอีกนะแซ่บพี่น้องโอ้เนื้อปลาแดกมันนะ แซ่บในผักก็ได้ผัก เฮาลงหนังลงหนังมันแซ่บ เอาลาบซีนมาเปลี่ยนกับเอาดอกอันนี้แซ่บกว่า ถูกใจนางถูกใจอีเผิงแซ่บกว่าดอก อืม ลืมถ้าอันนี้ปิ้งไก่นะ อืมเบิดจิบหนึ่ง เอาอีกบ่ได้ยอมจังแซ่บ อ่านอ่านคอมเมนต์ เอฟ ซี เมื่อเช้านี่เพิ่นว่านาตาลีก็เลยคิดพ้อจั่งซี้ซะ ปลาแดกตัวใหญ่ๆแบบเป็นตัวเป็นตัวปานนี้ต้องปิ้ง ปิ้ง ปิ้ง ปิ้งใส่ใบตองจั่งสิหอมสิแซ่บนะ คิดพ้อเพิ่นเอาแล้วมาปิ้งหั้นนะ กับเราคิดอยากพอดีพี่น้อง กว่าเนื้อปลาแดกนะ อืม คักขนาดหอมห่วยๆหอมผักขะแยงหอม หอมบักแดกปลาแดกนะ <laughs> เว้าก็บ่ถูก กว่าเนื้อปลาแดกน่ะบ่ได้เค็มใด เอาลงไป แซ่บเป็นแซ่บมันในกุ้มเบิดมื้อเบิดเว็นความแซ่บความนัว ทั้งจะเบิ่งทั้งอยากล่า <laughs> ไปแล้วขอบบุญขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี สุผู้สุคนทั้งผู้ใหม่ทั้งผู้เก่าก็ขอบบุญคุณหลายพี่น้องที่มาเบิ่งมาชมนาตาลีก็คอมเมนต์มาได้ถามมาได้พี่น้องนาตาลีมักม่วนมักตลกพี่น้องก็บ่ว่าหยังถ้าว่าผิดพลาดอันใดก็ ก็คอมเมนต์มาบอกพี่น้องนางก็ยินดี ยินดีรับรับฟัง สบายดีพ้อกันใหม่